สวัสดีทุกคนเป็นไงบ้าง ก็ ผมคิดแล้วคิดอีกว่า จะ สอนดีไหมนั่นเอง ก็หลายๆคน ที่ยังไม่รู้ ตัวอักษรภาษาเกาหลีและก็ยังอ่านไม่ได้อะไรประมาณนั้น มันก็มีหลายๆคนที่เขาสอนไปแล้วนั่นเอง แต่วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนในแบบที่ ผมใช้นั่นเองที่แบบสามารถจำได้ง่ายๆนั่นเอง ก็หวังว่าในวิดีโอนี้จะสามารถช่วยให้ทุกคน จำ ตัวอักษรของภาษาเกาหลีได้ภายใน 1 ชั่วโมง ถ้าทำตามนี้นะ โอเค งั้น รอช้ากันอยู่ใหญ่ ไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตัวแรกก็คือคียอก คียอกก็คือตัว G นั่นเอง ต่อไป นีอึน ตัว D ดีกึด ตัว D โอเค ลีอึด ตัว R L R หรือ L นั่นเอง โอเค ประมาณนี้ก่อน แล้วเดี๋ยว พักไว้ 5 นาที ทุกคนลองไปจำ ตัวที่บอกไปนะ โอเคปะแล้วเดี๋ยวทุกคน stop หยุดวิดีโอนี้ไว้ แล้วเดี๋ยว มาลองดูนั่นเอง โอเคปะโอเค stop ไว้นะ แล้วก็เดี๋ยวทุกคนก็ ไปทวนเสร็จแล้วเดี๋ยวทุกคนก็ มากดเล่นวิดีโอนี้ต่อนั่นเอง โอเคไหม พอนั่นเสร็จก็ลองมาทวนดูว่าไอ้ที่บอกไปเมื่อกี้ ตัวอักษรที่บอกไปเมื่อกี้ มัน ทุกคนสามารถจำได้ไหม คียอกนีอึนดิกึดลีอึดโอเคปะ คียอกนีอึนดิกึดลีอึด4ตัวก่อนนะ เดี๋ยวทุกคนก็กดหยุดไว้ แล้วก็ ถ้าพอหยุดเสร็จแล้วเดี๋ยวลองมา test ดู พอ test เสร็จ ถ้าทุกคนจำ4ตัวนี้ได้ ก็เดี๋ยวเริ่มต่อไปนั่นเอง โอเคไหม ประมาณนี้ ถ้าใช้แบบนี้จะสามารถจำได้ภายในประมาณชั่วโมงหนึ่งอะไรเต็มที่ โอเค มาเริ่ม test เลยนะ โอเค ตัวนี้ เรียกว่าอะไร ให้3วิ 1 2 3 ตัวนี้เรียกถ้าทุกคน ตอบถูกก็คือได้นั่นเอง โอเค ต่อไป ตัวนี้ 1 2 3 คียอก ตัว G นั่นเอง โอเคไหม ต่อไป ตัวนี้ 1 2 3 ตัวยืนตัว N นั่นเอง โอเค ต่อไป ตัวนี้ 1 2 3 ดีกึดนั่นเอง ตัว D ต่อไป ตัวนี้ 1 2 3 คียอกนั่นเอง ต่อไป 1 2 3 นีอึนนั่นเอง ต่อไป 1 2 3 ลีอึด RL นั่นเอง ต่อไป 1 2 3 นีอึนนั่นเอง โอเคไหมทุกคน ประมาณนี้ก็หวังว่า แบบนี้จะ ทำให้ทุกคน จำตัวอักษรได้ ง่ายขึ้น ได้เร็วขึ้นนั่นเอง โอเค พอทุกคนจำได้แล้วก็เริ่ม ตอบเลยนั่นเอง โอเคไหม โอเคทุกคนต่อไปก็มีอึมมีอึมคือ M M นะตัว M ต่อไปก็ B อึบ B อึบก็คือตัว B โอเคไหมแล้วก็ต่อไป C อึด C อึดคือตัว S แล้วต่อไปเอียงก็คือ ตัว O นะตัว O ก็คือ NG ประมาณนั้นเดี๋ยวก็ทุกคนก็ลองเอาไปจำดูนะแล้วเดี๋ยวก็ เดี๋ยวมาเทสกันแบบที่แล้วนั่นเองโอเคไหม5 นาทีลองเอาไปจำดูแล้วเดี๋ยวก็หยุดแล้วก็ ต่อเลยแล้วเดี๋ยวก็ไปเจอกันอีก5 นาทีโอเคไหม ต่อไปตัวนี้ 1 2 3 NG นั่นเองเอียง NG ต่อไป 1 2 3 C S โอเคไหม ต่อไป 1 2 3 มิว M ต่อไป 1 2 3เอียง ต่อไป 1 2 3มิว M ต่อไป 1 2 3 B B เร็วมาต่อไป 1 2 3มิวโอเค M ต่อไป 1 2 3 C S ต่อไป 1 2 3 NG เอียงต่อไป 1 2 3มิวโอเค M ต่อไป 1 2 3 B โอเค B ก็ประมาณนี้ก็ลองเอาไปฝึกๆกันดูก็หวังว่า ทุกคนจะจำได้บ้างแล้วนั่นเองวิธีนี้ก็วิดีโอนี้ก็ยาวมากแล้วแล้วเดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเจอกันในภาคที่2นะโอเคปะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมบ๊ายบาย